สายการบินแห่งชาติเนี่ยก็ถูกหยิบเข้ามาถกกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเลยทีเดียวว่ามีความสำคัญต่อธุรกิจหรือว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมากแค่ไหนนะคะ
ครับ
ซึ่งหลายประเทศเนี่ยก็มี สายการบินแห่งชาติเหมือนกันค่ะ โดยเว็บไซต์ skift.com นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวสารเกี่ยวกับธุรกิจการบินเนี่ย ก็สรุปไว้ว่าแนวคิดเรื่องสายการบินแห่งชาติ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า flag carrier เนี่ยนะคะ เป็นเทรนด์ที่เริ่มขึ้นมาระหว่างการประชุมว่าด้วยการบินพลเรือนระหว่างประเทศที่ชิคาโกสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็คือประชุมกันตั้งแต่ปี 1944 เลยทีเดียว ให้นิยามสายการบินแห่งชาติว่าเป็นสายการบินที่มีประชาชนของชาตินั้นๆกำกับดูแลและเป็นเจ้าของ หัวใจสำคัญที่แนวคิดของสายการบินแห่งชาติเกิดขึ้นมานะคะ ก็คือให้เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศ เพราะว่าสายการบินเหล่านี้นะคะ เอาธงของชาตินั้นๆ ไปยังที่ต่างๆ รอบโลกค่ะ เปรียบเหมือนทูตที่เผยแพร่ทางวัฒนธรรม แล้วก็ติดปีกไปด้วยไกลๆค่ะ เทรนด์ในตอนนั้นนะคะ จึงเกิดขึ้นมาว่าแต่ละประเทศเนี่ยต้องมีสายการบินเป็นของตัวเอง ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล แล้วก็ในบางประเทศ สายการบินเหล่านี้ก็มีรัฐเป็นเจ้าของเลยด้วยซ้ำหรือว่าอย่างน้อยรัฐก็จะเข้าไปถือหุ้นค่ะ และด้วยความที่ได้ชื่อว่าเป็นสายการบินแห่งชาตินะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะผูกขาดหรือว่าเกือบจะผูกขาดเส้นทางสำคัญในประเทศค่ะ สายการบินแห่งชาติบูมขึ้นมาพักใหญ่เลยทีเดียวหลังจากนั้น แล้วก็แน่นอนว่ามีหลายแห่งเลยที่ดำเนินกิจการไปได้ดีเลยทีเดียว แต่พอเวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่งค่ะ ก็มีหลายสายการบินที่องค์กรเนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มบวมขึ้นมา แล้วก็ประสิทธิภาพลดน้อยถอยลง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นในตลาดมากเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยมีการคิดค้นปรับปรุงสินค้าเท่าสายการบินที่เกิดใหม่ค่ะ ในหลาย ๆ กรณีเข้าก็เกิดการที่ตามเทรนด์ได้ช้าลงทำให้ปรับตัวลำบากเมื่อมีสายการบินเข้ามาใหม่ ๆ เข้ามาแข่งขันค่ะ ยิ่งในช่วง 20 ปีที่ผ่านมามีนวัตกรรมที่เรียกว่านโยบายเปิดน่านฟ้าเสรีค่ะ ในพื้นที่ต่างๆ เกิดขึ้นมาทำให้การแข่งขันในสนามของการบินเนี่ยดุเดือดขึ้น พอมีสายการบินใหม่ ๆ เข้ามาก็ทำให้ราคาตั๋วถูกลง แล้วก็สายการบินแห่งชาติหลายแห่งก็ถือว่าจบยุคเฟื่องฟูไปโดยปริยายค่ะ แต่ว่าพอสายการบินที่ขึ้นชื่อว่าสายการบินแห่งชาติของชาติต่างๆ เริ่มมีปัญหา ก็มีการถกเถียงกันแล้วว่าจะใช้ภาษีประชาชนเข้ามาอุ้มหรือเปล่า เรียกได้ว่าไม่ใช่ไทยที่เดียวเลยนะคะ ทั้งโลกก็เจอปัญหานี้มาแล้ว แล้วก็มีตัวอย่างของทางออกของแต่ละประเทศมา วันนี้ Workpoint Today รวบรวมมา 4 ทางออกที่แต่ละประเทศใช้กันค่ะ ทางออกแรกเลยเวลาที่สายการบินแห่งชาติประสบปัญหาขาดทุน แล้วก็ถูกเลือกใช้มากที่สุดก็คือการแปรรูปจากกิจการของรัฐไปเป็นกิจการของเอกชนค่ะ สายการบินใหญ่ ๆ ในยุโรปที่เราคุ้นชื่อกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Air France หรือว่า British Airways หรือว่า KLM Lufthansa นะคะ ทั้งหมดนี้ล้วนเคยถูกแปรรูปมาแล้วทั้งสิ้น แต่ว่าการแปรรูปเป็นเอกชนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าสถานะการเป็นสายการบินแห่งชาติจะหายไปนะคะคุณผู้ชม อย่างสายการบิน British Airways เนี่ย แยกทางกับรัฐบาลอังกฤษมานานมากแล้ว แต่ก็ยังถูกเรียกขานว่าเป็นสายการบินแห่งชาติอยู่ ก็ยังเป็นตัวแทนที่ยังเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษได้อยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มี CEO ของ Norwegian Air ค่ะ เคยพูดไว้ว่าตอนที่ประเทศนอร์เวย์เทขายหุ้น 10% สุดท้ายที่รัฐบาลนอร์เวย์ถือครองที่มีอยู่ในสายการบินเนี่ยนะคะ ให้คู่แข่งอย่าง Scandinavian Airlines ไปค่ะ เขาก็บอกว่าดีแล้วที่รัฐบาลนอร์เวย์ตัดสินใจออกจากธุรกิจการบิน เพราะว่ารัฐเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องการสายการบินเป็นของตัวเอง นอกจากนี้ก็จะได้เอาเวลาไปโฟกัสการบริหารประเทศอย่างอื่นได้ดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นทัศนะของ CEO ของ Norwegian Airlines นะคะในตอนนั้น นี่คือทางออกแรกค่ะ ก็คือการแปรรูปจากรัฐวิสาหกิจไปเป็นเอกชนเลย ทางที่ 2 ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นอีกในสภาวะโควิด-19 แม้ว่าหลาย ๆ ฝ่ายจะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเป็นกรณีที่หลายประเทศขาดสภาพคล่องแล้วก็ไม่สามารถหาเอกชนเข้ามา take over สายการบินแห่งชาติได้ค่ะทำให้ต้องตัดสินใจปล่อยให้สายการบินแห่งชาติล้มละลายไป ตัวอย่างหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เลยก็คือกรณีของสายการบินแอเวียงกาค่ะ ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศโคลอมเบียที่ประสบปัญหามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วขาดทุนติดๆกัน แต่ว่าพอยิ่งเจอวิกฤตโคโรนาไวรัสเนี่ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นสายการบินแรกที่ต้องยื่นล้มละลาย ทั้งนี้ก็ทางสายการบินเองก็ยังไม่ตัดความหวังที่ว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเข้ามาอุ้มนะคะ แต่ว่าสื่อหลายสำนักก็วิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลของโคลอมเบียเองเนี่ยก็ประสบปัญหาภาวะยากลำบากด้วยเหมือนกันจากวิกฤตเศรษฐกิจที่มาจากไวรัสโควิด-19 เนี่ยนะคะ พอไม่มีสายการบินแห่งชาติจะเกิดอะไรขึ้น หลายคนก็อาจจะจินตนาการไม่ออก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเส้นทางการบินที่เข้ามาในประเทศเนี่ยมันจะลดน้อยลงหรือเปล่า เศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวจะกระทบหรือเปล่า ฮังการีเคยมีประสบการณ์นี้ค่ะ ตอนที่สายการบินแห่งชาติของฮังการีชื่อว่าสายการบินมาเลฟนะคะ เป็นสายการบินแห่งชาติที่ล้มละลายไปแล้วในปี 2012 ผู้บริหารสนามบินตอนนั้นในเมืองบูดาเปสต์เนี่ยรู้แล้วว่าสายการบินแห่งชาติของตัวเองดูท่าจะไปไม่รอด ก็เริ่มวางแผนค่ะ เอาสายการบินนานาชาติทั้ง British Airways Air France แล้วก็ Ryanair ดึงเข้ามาชดเชยในส่วนที่ เส้นทางการบินเนี่ยจะหายไปจากการที่สายการบินแห่งชาติล้มละลายเนี่ยนะคะ ภายใน 3 เดือนสนามบินก็สามารถชดเชยเส้นทางการบินส่วนที่เสียหายไปจากการล้มของมาเลฟเนี่ยได้ถึง 40% เลยทีเดียว แล้วก็ภายใน 8 เดือน สนามบินก็กลับมาทำมีรายได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนสายการบินมาเลฟที่เป็น สายการบินแห่งชาติของฮังการีเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยสายการบินอีกสายการบินหนึ่งซึ่งเป็นของฮังการีเหมือนกันแต่ว่าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำที่ชื่อ Wizz Air ค่ะเริ่มบินตั้งแต่ปี 2003 แล้วก็ตอนนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวแน่นอนว่า Wizz Air เป็นสายการบินต้นทุนต่ำแล้วก็การบินไม่ได้สะดวกสบายอะไรก็ไม่ใช่สิ่งที่ประเทศฮังการีอยากเอาขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แทนสายการบินแห่งชาติอันเก่านะคะแต่ถามว่าแทนกันได้ไหมฮังการีก็พิสูจน์แล้วว่าแทนกันได้ค่ะเพราะว่าสามารถเชื่อมต่อฮังการีกับทุกประเทศในยุโรปได้แล้วก็เทรนผู้โดยสารส่วนใหญ่ในช่วงหลังก็เป็นผู้โดยสารอายุน้อยซึ่งสิ่งที่คาดหวังที่สุดก็คือแค่มีเที่ยวบินตรงก็สามารถใช้การได้แล้วอันนี้คือทางเลือกที่2ก็คือปล่อยให้ล้มละลายค่ะ
ครับ
อย่างไรก็ดีนะคะก็มีกรณีที่จำเป็นจริงๆบางประเทศจำเป็นต้องอุ้มจริงๆไม่สามารถให้สายการบินแห่งชาติเนี่ยล้มละลายไปได้เพราะว่าประเทศอยู่ห่างไกลค่ะเศรษฐกิจเองก็พึ่งพิงกับการท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าสายการบินแห่งชาติหยุดบินขึ้นมาก็กลัวว่าจะไม่มีสายการบินไหนเข้ามาเปิดเส้นทางการบินเข้าประเทศอย่างนี้แล้วหลายภาคส่วนเนี่ยต้องกระทบแน่นอนเรื่องนี้เกิดขึ้นในแอฟริกาใต้ค่ะก็คือสายการบิน South Africa Airways ขาดทุนมาตลอดเลยนะคะติดติดกันแต่ก็ยังคงได้บินต่อไปด้วยความช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะมีงานศึกษาพบว่าจริงๆแล้วสายการบินนี้นะคะรู้ดีว่าต้องปรับตัวแล้วก็พยายามปรับองค์กรมาอย่างน้อย10ครั้งตลอด20ปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่สำเร็จค่ะเนื่องจาก ลักษณะขององค์กรที่มีความเป็นรัฐวิสาหกิจนี่เองค่ะ แต่ผู้บริหารแล้วก็นักการเมืองของแอฟริกาใต้เนี่ยก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสายการบินนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าสายการบินนี้ทำหน้าที่สำคัญมากๆในการเชื่อมแอฟริกาใต้กับโลกภายนอกค่ะแม้ว่าประสบปัญหาทางการเงินแต่ว่าการที่จะเลือกที่จะปิดแล้วมองหาสายการบินอื่นมาแทนที่ในเส้นทางที่เคยบินเนี่ยทำได้ยากทางออกเดียวก็คือต้องอุ้มต่อไปจนกว่าจะหาทางออกเรื่องนี้ได้ค่ะแต่ว่าแน่นอนพอเจอโควิด-19 ล่าสุด South Africa Airlines ก็อยู่ในภาวะที่กำลังจะล้มละลายแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็กำลังดิ้นรนให้เกิดการผ่าตัดใหญ่ปรับองค์กรอีกครั้งหรือว่า ซึ่งก็เป็นวิธีที่ 4 ที่เรานำมาเสนอค่ะก็คือวิธีการผ่าตัดใหญ่ปรับรูปแบบองค์กรอีกครั้งค่ะการผ่าตัดใหญ่มาจากแนวคิดที่ว่าปัญหาของสายการบินแห่งชาติต่างๆที่เกิดขึ้นนี่นะคะไม่ได้มีสาเหตุมาเพราะรัฐเป็นเจ้าของหรอกแต่ว่าเกิดจากวัฒนธรรมการทำงานแบบรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยค่ะที่อาจจะเทอะทะไปสำหรับธุรกิจที่ต้องแข่งขันในตอนนี้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมานะคะสายการบินที่รัฐบาลเป็นเจ้าของแต่ก็ work เนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่ว่าทุกสายการบินของรัฐที่ประสบความสำเร็จล้วนแต่เปลี่ยนไปใช้วิธีการบริหารแบบปล่อยมือนะคะ ก็คือแน่อยู่ละรัฐอาจจะเป็นเจ้าของ แต่ว่าการบริหารงานเนี่ยก็ให้เหมือนเป็นเอกชนไปรัฐไม่เข้าไปยุ่งอะไร อย่างเช่นสายการบินเอธิโอเปียนค่ะ เป็นตัวอย่างของสายการบินที่แม้ว่ามีสภาพเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยแต่ว่าบริหารจัดการเหมือนเอกชนเลยตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นสายการบินที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จที่สุดในแอฟริกาแล้วนะคะ มีเครื่องบิน 111 เครื่อง แล้วก็เป็นหนึ่งใน สายการบินที่บินไปสู่ประเทศต่างๆ ถึง100กว่าจุดหมายปลายทางเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ รัฐไม่ได้บริหารก็จริง แต่ก็ยังได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ ในฐานะสายการบินแห่งชาติอยู่ อย่างเช่น การเข้าถึงเงินกู้ที่สายการบินปกติอาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยต่ำเท่านี้ หรือว่าสายการบินอื่นที่รัฐเป็นเจ้าของ แล้วก็บริหารงานอย่างเอกชน แล้วก็ผลออกมา work เหมือนกันเนี่ย ก็อย่างเช่น สายการบินของอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ สายการบินกาตาร์แล้วก็เทอร์กิสแอร์ไลน์มีรัฐเป็นเจ้าของบริหารงานแบบเอกชน แล้วก็ได้ผลประโยชน์ต่างๆ จากรัฐบาลในทางอ้อมนะคะ อย่างเช่นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มีกำหนดชำระนานเป็นต้นค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชวนคุณผู้ชมติดตามข่าวสาร องค์ความรู้และบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจ ชวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กดปุ่ม Subscribe เอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่สำคัญจากทีม Workpoint News และรายการ Workpoint Today ครับ